เบิ่งพี่น้องสิมีบ่บุแห้งแห้ง
อ๋อไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
ยิก
ยังไม่เห็นสักดอกเลย
ยังไม่เห็นสักดอกเลย ดอกนี้ยังงามๆพี่น้องมันดอกใหม่ตรงนี้ อุ้ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็พากันกินอาหารเช้าเนาะพี่น้องแม่ดาก็ได้กาแฟกับขนมกระยาสารทข้าวพญาศาสตร์มาจากบ้านล่ะพี่น้อง พ่อกับลูกกินขนมปังกับผักอยู่สวนกับแฮม กินข้าวแล้วสิพากันไปจอบเบิ่งเห็ดได้พี่น้องแดดแดดแต่ก็สิไปพี่น้องอยากไปคิดฮอดป่าเห็ดจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะไป
จะมาเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
เบิ่งพี่น้องสิมีบ่บุแห้งแห้ง
อ๋อไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
ยิก
ยังไม่เห็นสักดอกเลย
ยังไม่เห็นสักดอกเลย
ไม่ได้ยังไงอะ
อุ้ยเห็ดอะไร
เอากินไม่ได้
เห็ดแดง เห็ดแดงอ่ะได้นี่ดอกนี้นี่ เห็ดดินเห็ดแดงพี่น้องระเบิง
ก็
แห้งแห้งเด้อพี่น้องจักสิได้หรือบ่ได้เด้อไปลุ้นนำกันเด้อค่ะนี่ นี่ เห็ดดินเห็ดแดง ดอกบักงามเลย ใช่เนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย กินได้ไหมเหรอ จักเห็ดอีหยังพี่น้องมึงกันนะ
กินไม่ได้
โอ้ย เห็ดอีหยังบุนี่เนาะ ไป
กินไม่ได้
กินไม่ได้เลย ไปหาเก็บเห็ดเหลือง เห็ดมันปู เราต้องขึ้นไปยังไง
Já vím, jak roznat pivo proti nealkopivu. Že normální pivo je
ได้กลิ่นหอมเห็ดละ
Normální pivo je světlejší. No, já můžu ta textura toho piva je světlejší, že jo?
นี่ พอแล้วพี่น้อง เห็ดสีชมพู อุ้ย อุ้ย งามซ้ำมันน่ะ ดอกบักอย่างงามเลย ดอกแรกแหกหมาน โอ้ยย่างจนว่าเมื่อยละพี่น้องเอ้ยป่าแห้งโพดพอละเห็ดอันนี้ เห็ดอัน มันปูดอกงามๆ เด้พี่น้อง คันมีก็ได้ลงเนี่ย คันมันมีมันก็ดอกงามๆ เลยเด้ มันบ่ค่อยมีตัว นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ป่าแห้งโพดพี่น้องเอ้ย ป่าแห้ง ป่าแห้ง นี่ เป็นตาลุตนสาด พ่อกับลูกของบ่ได้จักดอก อุ้ย หม่องนี้มันซุ่มอยู่ดิ เห็ดอะไรเนี่ย ขาใหญ่จัง พุ่นอีก โอ้ ไปทางนู้น อ้อมไปทางนู้น หาถูกไปได้ไป นี่มีแต่เห็ดไทยนะหมู่นี่ นี่ เห็ดไทยดอกอย่างงาม
พ่อกับลูกบ่มีหยังพี่น้อง หิวแต่ข้าวแหม แดดก็ฮ้อนพี่น้อง แห้งก็แห้ง พ่อกับลูกกินข้าวกินน้ำใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
เนี่ย เบิ่งติพี่น้อง คันแม่นว่าฝนตกมามันสิขึ้นอีกเด้เนี่ย เห็ดมันปูเบิ่ง มันน้อยๆ อยู่เนี่ย นี่ ตะเปาะตะแปะอยู่สิ มันอยากขึ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าฝนมันถิ่มช่วง พี่น้อง แม่ดาสิให้เบิ่งเบิ่ง มันสิออกเด้พี่น้อง คันมันมีหน้า คันมีฝนมาแล้วเบิ่ง นี่ นี่แม่นเบิดพี่น้องพุ้น ตะเปาะตะแปะอยู่เห็นบ่ล่ะ อ่ะ พี่แม่นเบิดพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่ นี่ เพิ่นสิขึ้นเห็นบ่นี่ น้อยๆ อยู่ โอ้ย คันแม่นฝนมาพี่น้องเอ้ย ได้เก็บอีกคัก นี่ อันนี้ที่เพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นขาดน้ำเพิ่นก็สิแห้งๆ จักหน่อยพี่น้อง นี่ อันเพิ่นกำลังสิเกิดก็มีอีกไหม เบิ่งพี่น้อง ดอกนี้ยังงามๆ อยู่พี่น้อง มันดอกไม้ตรงนี้ อุ้ย พุ่นน่ะ ป๊าดเถอะ อย่างงามเลยนี่ พี้อีก นี่ แห้งแล้วดอกนี่ นี่จังซี่ก็ อันนี้กำลังอ่อนๆ อยู่นี่ ขึ้นใหม่นี่ อันนี้มันขึ้นใหม่อะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ขาอวบๆ นี่พี่น้อง กันเพิ่นขึ้น กันพ้อก็งามงามเด้เปียง โอ้ย แม่ดาบ่ได้เอามีดมานำพร้อมเด้พี่น้องมื้อนี้ เออ พ่อกับลูกว่าค้านเลาะมันบ่มีโพดว่าซั่น แต่แม่ดาเลาะไปเรื่อยๆ เด้พี่น้อง พอได้เก็บอยู่เด้ เบิ่งติล่ะ ยามมันบ่มีก็เก็บส่ำนี้ก็ม่วนคักล่ะพี่น้อง คนมักเก็บเห็ด ดอกงามคักงามแหน่บางที นี่ยังน้อย แม่นบ่ พี่น้อง นี่น้อยๆ อยู่ เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง นี่ดอกนี้ไข่ได้เอาอยู่ นี่ นี่แม่นเบิดดินี่ นี่ นี่ พี่น้องเบิ่ง เทิงเกิดใหม่เทิงใหญ่ก็แม่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี้ ดอกส่ำนี้เอาได้นะพี่น้อง จะเอาไปเฮ็ดซอสพี่น้อง ซอสเห็ด ดอกน้อยๆ หังแซ่บ อันนี้น้อยเกินพี่น้องเบิ่ง เอาดอกเดียว ป๊าด เห็ดเผิ้งเนยดอกนี่แหมพี่น้องเบิ่ง งามๆ อยู่ มีทากกินพร้อมเนี่ย พุ้นน่ะ ทากน้อย ดอกงามๆ เอาก่อน พี่น้องเอ้ย เก็บเล็กผสมน้อย เอาไปตื่มกัน กับอยู่ในตู้เย็น เห็ดซอสไปฝากปู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดซอสเห็ดไปฝากปู่ พอได้ตื่มกันอยู่พี่น้อง เก็บไปเก็บมากะสิได้หลายตัว คันมันพ้ออีกเนาะ คันบ่พ้อก็แล้วจัด เห็นบ่พี่น้อง มันมุดอยู่ในหญ้าเนี่ย ขาใหญ่ๆ พร้อมเด้ พุ้นน่ะ มึง ขาบักใหญ่ เพียพี่น้อง อ่อนๆ อยู่นี่เด้พี่น้องเบิ่ง อันนี้น้อยโพดบ่เอา นี่แม่นเบิดพี่น้อง น้อยๆ นี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ฝนมานี่คือสิคัก สองดอก ดอกน้อยโพด โอ้ย สองดอกนี่ เบิ่ง พี่น้อง ถ้าพ้อจังซี่นี่ก็ โอ้ย คักเลยนี่ เบิ่งติล่ะ นี่ ถ้าพ้อจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิเก็บม่วน คือทางอื่นเพิ่นแหม โอ้ย เก็บม่วนคักเลย ป๊าด เห็ดเผิ้งเนยดอกนี่ เน่าถิ่ม เบิ่ง เพิ่นเน่าแล้ว ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ ป่าแห้งแห้ง เห็ดก็ยังอยากออกอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่าแต่ฝนแค่นั้น ต่างมาย่างออกกำลังกายนำเนาะพี่น้อง ก็พอได้เก็บ นี่มันเห็ดอีหยังนี่ โอ้ย มาคักมาแหน่แท้นำตอนี่ นี่เพิ่นเอิ้นว่าอัน โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดปีกนกแหมพี่น้อง มันแม่นบ่จั่งซี้นี่ แม่ดาบ่เคยกินดอกว่า นั่นอีก พุ้น เห็นบ่ นี่ เห็ดปีกนกว่าซั่น ผู้ลางคนเพิ่นก็กิน แต่แม่ดาบ่เคยกิน เพราะว่าบ่ฮู้จักพี่น้อง บ่มั่นใจก็บ่เอาซะเลย ย้าน ป๊าด พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกนี้ เอาก่อนเด้อ งามคักงามแน่ โพดเบิ่ง เว้ย อ่อนอวดรั่วเลย แม่บ่เอาจั่งใด โอ้ย พี่น้อง ย่างเล่นในป่า ออกกำลังกายไปนำ หาเห็ดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เหงื่อ 2 ชั่วโมง เกือบ 3 ชั่วโมงพี่น้อง 2 ชั่วโมง 42 นาทีพี่น้อง ย่าง ก็ได้พอได้เฮ็ดซอสอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ไปเอาเห็ดในตู้เย็นใส่รวมกันอีกก็สิได้ซอสหม้อใหญ่ๆ พุ้นล่ะพี่น้อง บัดนี้แม่ดาก็สิกลับบ้านแล้วจ้า สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง แล้วก็สิไปเฮ็ดซอสไว้แล้วมื้ออื่น ก็สิเอาไปให้ปู่เลยจ้า สิพากันไปซอยตัดต้นไม้บ้านปู่ ตัดกิ่งไม้ว่าซั่นพี่น้อง ทางออกแล้วพี่น้อง พ่อกับลูกถ่าละมั้งปานนี้ นัดกันบ่าย 2 เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เจอตอน เดี๋ยวแม่ดาสิพาไปเฮ็ดซอสแซ่บๆ อีก นี่เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดปีกนกนะ นี่ มันจะให้เบิ่ง ดาสิเด็ดให้เบิ่งนี่ จักแม่นหรือบ่แม่นนี่พี่น้อง แม่แบบว่าบ่แม่นดอกว่า แต่ว่ามันคือเคยเห็นเพิ่นเก็บกันนะพี่น้อง เบิ่ง นี่ มันงามงามหลายหลายเนาะ แม่ดาเห็นหลายละ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง เด้อเบิ่ง น่าสะออน คันมีฝน ฝนลงนี่คือสิคักเนาะพี่น้อง พี่น้องมานั่งถ่าพ่อกับลูก กินข้าวถ่าพี่น้อง ได้เนื้อ ได้หมูแดดเดียวกับข้าวแซ่บๆ กินข้าวอยู่ป่าพี่น้อง ลืมเอาปลาแดกบองมานำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แค่นี้ก็แซ่บคักแล้วล่ะพี่น้อง ง่ายๆ ชีวิตแม่ดา สิ่งใดมีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ สุขไผสุขมันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องว่ากันเด้อจ้า แม่ดามักแบบนี้ แม่ดาก็อยู่ของแม่ดาแบบนี้เนาะ บ่ว่าสิอยู่เมืองไทย บ่ว่าสิอยู่เมืองนอก <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่เมืองไทยเมืองนอก แม่ดาก็ทำตัวแบบนี้พี่น้อง กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ มักอยู่กับธรรมชาติ ยิ่งมีเห็ดยิ่งมักหลายพี่น้อง กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้ว รอพ่อกับลูกก็สิกินข้าว นั่งกินข้าวถ่าอยู่นี่แหละจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมูแดดเดียวแม่ดา
เบิ่งพี่น้อง อันพ่อกับลูกย่างมาสิบ่เห็นแม่ดาเด้ บ่ฮู้จักเหลียวหน้าเหลียวหลังเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแหน่ บ่เหลียวหน้าเหลียวหลังคุยกันเฉย
รอด้วย รอด้วย
ดอกไม้ข้างทางพี่น้อง งามงาม ลมพัด เย็นเย็น แต่ว่าแดดแดด แล้งคักแล้งแน่เด้อพี่น้องปีนี้ ถ้าฝน คันฝนบ่มาก็คือสิแล้วจัดพี่น้อง เห็ดรอบสอง เห็ดปีนี้ สิกลับบ้านกันแล้วจ้า ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ก็สิให้น้องไอดาไปซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้ออันแนวมาเฮ็ดซอสเห็ดแหละพี่น้อง หอมใหญ่ กับอีหยังแน่บุ อันพ่อเพิ่นจดให้เรียบร้อยแล้วล่ะ จดรายการให้กันเรียบร้อยแล้ว กำลังสิแต่งโตวออกไป เดี๋ยวนี้ใส่ไปซื้อของซื้อหยังได้เบิดแล้วพี่น้อง ใหญ่เป็นบ่าวคักแล้ว อยากไปคนเดียวด้วย บ่อยากไปนำพ่อนำแม่แล้วเด้พี่น้องเอ้ย เป็นบ่าวแล้ว อยากห่างพ่ออยากห่างแม่แล้ว
ใส่ถุงเท้าเรียบร้อย เออ นั่นเอาไปด้วยกระเป๋าตังค์อะ เอาตังค์ใส่
ไม่ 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 ผมจะ โอเค ผมต้องคิดดีๆ ต้องเอาเมนูใช่ไหม
กระดาษเอาหรือยังคะ
กระดาษไม่ต้องเอาแล้ว
จำได้ใช่ไหม
จำได้
ขอบคุณครับ เออ ไปใส่กระเป๋าดี
ๆ โอ้โห เยอะมาก
นั่นแหละเผื่อถ้ามันซื้อแค่นั้น ถ้ามันไม่พอมันจะได้
กินข้าวที่นั่นได้เลย
ไม่ต้องกินข้าวแล้วกลับมากินที่บ้าน จะทำซอสเห็ดให้กิน เห็นต่างหลายอยากกินข้าวที่ร้านอาหารเลยพี่น้อง ใส่ดีๆ อย่าให้หล่นที่ไหนนะ ไปซื้อของแล้วไม่มีตังค์ตายเลยนะ รู้เปล่า โทรศัพท์เอาหรือยังเผื่อจะโทรถามแม่อะไร
โทรศัพท์อันนั้น โทรศัพท์แบตหมด
เอารอให้แบตเต็มก่อนค่อยไป
ไม่ก็อยู่ที่ ก็อยู่หน้านะ อยู่ที่
อ่ะเก็บให้เรียบร้อย
ของไอ้น่า
เก็บดีๆ เออ
ไม่จำ
กระเป๋าให้เรียบร้อย ปิดดีๆ ระวังรถดีๆนะลูกนะ เดินไป เออ
มีทุกที่
มีทุกอย่างหรือยัง
มีทุกอย่าง
กุญแจเอาหรือยังคะ กุญแจบ้าน
เอาแล้ว
โอเคค่ะ ไป
ตังเอาแล้ว
ตังมีแล้ว พอแล้วใส่กระเป๋าเลย
โอเคโอเค
ดูรถดีๆนะครับ
โอเค
เดินดีๆ เออ ระวังรถแล้วก็เดินดีๆ อยากซื้ออะไรอยากกินอะไรก็ซื้อมาเข้าใจไหมคะ อย่าลืมซุนก้ามาเผื่อพ่อด้วยนะคะ
อือฮึ
ซุนกาเออสองหรือสามก็ได้ เพราะว่า
สาม
เออสามเพราะได้กินหลายวันหน่อย
โอเคสามบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอจริงจริงเหรอ มีจริง
มีครบแล้วลูกตังโทรศัพท์
แล้วก็
ก็แค่นั้นแหละ
โอเค
ใส่กระเป๋าดีๆนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ มาแล้วลูกชายหน่อยพี่น้อง ได้บ่ลูกหล่ะ
ได้
ไหนดูสิครับมึงไหนพี่น้อง แม่ดาโทรหา แม่โทรหาแม่ก็ตกใจว่าไปจังใดเนาะ
แล้วก็อีกสอง
ได้อะไรมั่งไหนดูสิคะพี่น้องไปซื้อหอมให้แม่พุ่นนะหาหัว ครบเป๊ะพี่น้อง ได้อิหยังอีกลูกหลามึงใส่ละหอม หอมได้จักหัวลูกหลา
แฮม
หาแมันว่าโอ้ยคือมาหัวใหญ่ค่ะแต่หอม โอ้ได้แฮมอีกได้จักอันแฮมซุนกาได้จักอันลูกหละได้กี่อันครับแฮมเนี่ยนับให้ดูหน่อยว่าครบหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
แล้วหัวหอมนับดูสิคะครบไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบ ได้ขนมมาอีกเลยดูดิ โอ้โห เก่งมากค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ของมาครบเรียบร้อยแม่ดาก็สิเอาเห็ดนี่อยู่ในซองฟิตนะพี่น้องเนาะที่คุณยายปุนเพิ่นเอามาฝากหลานเพิ่นแม่ดา ทำความสะอาดแล้วก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดซอสเห็ดให้เพิ่นกินแลงพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ซอสเห็ดสูตรแม่ไอด้านะพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น พ่อกับลูกติดใจ ฝีมือคุณแม่ที่สุดในโลกพี่น้อง บ้านนี้ชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบเก็บเห็ด ชอบกินเห็ดทุกชนิดเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอม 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 หอมคักหอมแน่ หมูก็คนละชิ้น แล้วก็ราดข้าว ราดซอสเห็ด แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง อาหารมื้อเย็น สามคนพ่อแม่ลูก เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผู้ใดอยากซิมฝีมือแม่ดาก็มาเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตาม และสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย น้องไอดาก็แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.